Just by me as I wake up, visions sweep by me, I sip from my coffee cup. Darkness faced with morning light's coming. Wasted is my day filled with just thinking. Come on, make it the time of your life. So come on, make it the time of your life. Live the dream, don't look back, conquer it.
วันนี้รู้สึกดีใจมากนะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน Live the Dream ของ LEVI'S ฮะ
เป็นคอนเสิร์ตของพวกเราสามคน
นี่ก็เป็นครั้งแรกของเนยเลย
บอกไม่ถูกอะพี่ มันก็นะ
ครับมองที่กล้องนะครับ
Come on, the time of your life.
ของ
ร่วมสร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญกับ Reality Clip ออนไลน์ค่ะ Reality ที่เริ่มกันในทุกๆ week เลย รักใครชอบใครนะคะ จะเข้าไปร่วมโหวตได้เลยนะคะ ว่า Facebook นะคะ LEVI'S THAILAND นั่นเอง
Come on, make it the time of
เอาละค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะทั้งสาม pioneer ของเราด้วยค่ะ จอชเนยและวีค่ะ เอาละค่ะ ดูเซ็กซี่แล้วก็ร้อนแรงกันมาก ๆ เลยจริง ๆ นะคะ แนะนำตัวกันนิดนึงละกันนะคะ
อ่าครับผมชื่อจอห์นนะครับผมชนะ LEVI'S ห้าศูนย์หนึ่งครับ
ก็เนยค่ะ
เนยค่ะ
แม็กซิมสองพันแปด
นิดนึง
ครับผมวีครับ เป็นโมเดลครับเดินแนวเป็น
วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ให้กับทั้ง สามท่านด้วยอ๋อแอบนิดนึง ทั้งสามคนเนี่ยยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ๋อดูซิว่าใครจะเป็นยังไงนะคะ พร้อมแล้วไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชมพูเน่กวีวรวัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเนยค่ะแม็กซิมสองพันแปดค่ะ
เป้าหมายของผมคือ คือเป็นนักแสดงได้แต่ว่า
รอไม่เคยเหรอเอาสิ
ชอบร้องเพลงมากกว่า
ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่
เอาด้วยกันเหรอเราด้วยกันเหรอ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะมาร้องเพลงค่ะ
เอาเป็นเพลงสนุกๆแล้วกัน
เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร เธอ ก่อนที่อยากให้เรารักกัน
เสียงผมสามารถดึงดูดคนให้เข้ามาอยู่ในในความรู้สึกของเพลงได้ครับ
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ยใครอะ เมื่อกี้ใครอะ
วีวีวี
ไม่ไม่ถอดเกงเลยเหรอ ตอนนี้ของมาก
เป็นไง ยอด
เยอะร้องอยู่คนเดียวนะคะ ถามจอร์จดีกว่านี่นี่อะไรเนี่ยมันแอบร้องเพลงอยู่ข้างหน้า
เอาจริง ๆ เป็นวัน fitting ครับ
อ๋อ
เออแต่วัน audition ผมไม่ได้ไปไงฮะ
เหรอคะ
เขาเลย เอาแสดงความสามารถหน่อยผมว่าซัดเลยร้องเพลงเลย
ถามคนอื่นหรือเปล่าว่าคนอื่นฟังไหมเออ
ก็ไม่มีใครฟังผมก็ฟังตัวเองอะ
นั่นแหละนะคะ แล้วสองคนเป็นไงบ้างไป fitting วันนั้นที่ใส่เสื้อกล้ามไปเลยเหรอ ลงทุนนิดนึงไหมพี่
อ๋อ มันไม่ใช่เสื้อกล้ามฮะ จริงๆ มันเป็นมันเป็นผ้าคีริ้วที่บ้านฮะ
นั่นแหละนะ อันนี้คือความจริงเปิดเผยนะคะ อืมแต่น้องเนยเขาน่ารักจริงๆ น่ารักอยู่แล้วเนาะ
ไม่ค่ะขอบคุณค่ะคือว่าเนยเนยตอนแรกเนยก็แบบ ก็ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรพอดีเห็นหนุ่มคนนี้เขาเดินมาเอออย่าเพิ่งไปมาช่วยดีดกีตาร์ให้หน่อย
ค่ะ อ๋อ
เรียกงาน
สวมรอยไปเลย
เรียกใช้งานนั่นเอง
นะคะอ่ะไม่เป็นไรนะคะก็เป็นภาพสนุกๆนะคะเบื้องหลังนะคะการประกวดนั่นเองกับแคมเปญดีๆแบบนี้นะก็ต้องคอยติดตามกันนะคะก็อยู่ใน Facebook นะคะกับ LEVI'S Thailand ใครรักใครชอบใครทั้งสามคนก็กดไลค์กันเยอะๆนะคะเอาละค่ะ
ครับ
ตอนนี้นะคะก็ต้องยกเวทีให้กับพวกเขาทั้งสามคนแล้วล่ะค่ะ กับมินิคอนเสิร์ตนะคะจากจอชเนยและวี
นี่ไม้มือเย็น
มือเย็นเลยเนย
ซัดแหลกเลยเป็นไง
เป็น
พี่
เพี้ยนกระจาย เกินกล้องกันแบบว่าระเนระนาดพี่อะบิ้วเลยบอกว่าเฮ้ยกระโดดกระโดดกระโดด
เนยก็อยากจะกระโดดนะแต่หันไปสองคนนี้บอกมาแล้ว
ตื่นเต้นมากเฮ้ยแต่ก็ดีนะผมว่ามันดิ
เป็นการเล่นคอนเสิร์ตครั้งแรกที่รู้สึกว่าจับหัวกีตาร์แล้วมันไม่มีคอ
มันมันมัน
ก็เดี๋ยววันนี้เราคงต้องออกเดินทางไปทางเชียงรายแล้ว
เอาไปทำภารกิจ
ไปทำภารกิจแรกเนาะ
ไป ที่ดอยแม่สลองปะ
ครับผมวางหน่อยอึ๊บ มาพี่มา